สำหรับดวงชะตาราศีของชาวราศีพิจิกภายในช่วงของ เดือนธันวาคมนี้ซึ่งเป็นเดือนที่เรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านจะโดดเด่น จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในช่วงนี้ถือว่าดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้น จะอยู่ในเรือนเกษตราธิบดีจะจะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะได้รับโชคได้รับลาภเข้ามาหาคุณในช่วงของเดือนธันวาคม จะส่งผลดีให้กับตัวของท่านท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ความสำเร็จจะเข้ามาหาทุก ที่และทุกช่องทางในเรื่องของการที่ดวงดาวต่างๆนั้นมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย กันอยู่ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิก ท่านใด ที่จำวันเกิดไม่ได้หรือว่าจำเดือนปีเกิดไม่ได้ท่านก็สามารถรับฟังคลิปของเราได้โดยภาพรวมเราจะทำนายทายทักตามตำราของเราและเราก็จะอ้างอิงจากดวงดาวต่างๆที่มีการโคจรโยกย้าย เราจะทำนายอย่างแม่นยำเราจะให้ท่านได้รับฟังกันในเรื่องของการทำนายดูดวงชะตากันในช่วงนี้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านในเรื่องของการเงินนั้นจะบ่งบอกให้กับชีวิตของท่านนั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไป และก็จะเดินหน้าไปสู่ทางทิศที่ดีชาวราศีพิจิกนั้นท่านไม่ต้องกังวลในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นแต่สิ่งดีๆจะมีขึ้นเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนมกราคม ซึ่งจะตรงกับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั้นในช่วงนี้จะถือว่าดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนไปในทางทิศที่ดี จะยกระดับชีวิตของท่านให้ดีขึ้นกว่าเก่า เรามาดูชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนธันวาคมกันก่อนตั้งแต่ในช่วงของวันที่หนึ่ง จะมีดวงดาวที่ดีนั้นโคจรโยกย้ายกันอยู่หลายดวงจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความสดใสและมีความโดดเด่น โอกาสที่จะดีในช่วงนี้ก็คือการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร จะมีความสำเร็จอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะไป สมัครงานหรือจะไปเปิดร้านค้าทำกิจการใหม่ๆก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะเป็นการที่ดีมากๆภายในช่วงของวันที่เจ็ดนั่นจะมีดวงดาวต่างๆก็จะมีการโคจรโยกย้ายนับว่าในวันที่สี่นั้นก็จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุล อันนี้จะมีการ ดวงชะตาของท่านจะมีการโคจรโยกย้ายไปในทางทิศที่ดีพูดถึงในเรื่องโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน อย่างมากมายไม่มีอุปสรรคอะไรในช่วงนี้ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านจะประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงที่ดวงดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลนั้นภายในช่วงของวันที่สี่ จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามา พี่น้องเพื่อนฝูงก็จะให้ความช่วยเหลือ และให้กำลังใจท่านไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้ถือว่าเป็นดวงดาวที่ส่งเสริมให้ตัวท่านนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้น ต่อมาในอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ห้าเดือนธันวาคม จะมีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีมังกรในช่วงนี้ก็จะดึงดูดให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการงานการเงินก็จะดีมีตามมาอยู่เสมอในช่วงนี้ท่านจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกต่างหากเหมาะกับการลงทุนในเรื่องของการค้าขายก็จะเป็นการดีท่านจะมีเงินต่อยอดและจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าค้าขายได้กำไรที่ดีในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหกนั้น จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนู ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความระมัดระวังอาจจะมีของหายหรือว่าอาจจะมีการที่เรียกว่าทำงานร่วมกันมีการกระทบกระเทือนกันได้ ในช่วงของเดือนธันวาคมตั้งแต่วันที่สิบหกที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หลายสิ่งหลายอย่าง บางสิ่งบางอย่างนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีบางทีบางครั้งนั่นก็จะเปลี่ยนไปในทางทิศที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกต้องระวังเขาไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการทำงานอาจจะทำงานและมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นในท่าน ระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของคนงานก็ให้ท่านระวังในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังเขาไว้อาจจะตกหล่นหรือว่าสูญหายได้ ในช่วงนี้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ สามสิบ เดือนธันวาคม <coughs> จะมีดาวพระศุกร์นั้น เข้าสู่ในราศีกุมก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นดวงดีกลับขึ้นมาอีกครั้งในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จมากมายท่านจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกมากมายรวมถึงในเรื่องของการงานการงานในช่วงนี้ถือว่าท่านจะมีงานเด่นๆหรือว่ามีงานที่โดดเด่นเข้ามาหาท่านท่านจะทำอะไรจะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาหรือว่างานมาจากที่อื่นบางท่านนั้นอาจจะต้องออกเดินทาง ไปทำงานต่างจังหวัดหรือไปทำงานต่างแดนก็ถือว่าท่านก็ไปทำได้ท่านจะกอบกลโกยเอาเงินเอาทองเข้ามาหาท่านในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ชาวราศีพิจิกในช่วงของวันที่สามสิบที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุมนั้นท่านจะทำอะไรท่านรีบทำได้เลยจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันจะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาท่านลงทุนอะไรไว้ก็จะได้เงินทองนั้นกลับมาหาตัวท่านท่านเคยรอคอยเงินส่วนหนึ่งส่วนใดก็แล้วแต่แต่ก็จะได้ในช่วงนี้ถือว่าบุญชะตาและดวงชะตานำพาวาสนาสูงส่งนั้นก็มาเกยท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของวันที่สามสิบเดือนธันวาคม <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะดีและจะมีกำลังเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมกราคมอันนี้ก็ถือว่าดีอย่างมากๆเพราะว่าเป็นเดือนของปีใหม่จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีความสดใส อีกเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของเดือนมกราคมนั้นในช่วงของพอศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนั้นให้ท่านระวังไว้บางทีก็จะมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับในเรื่องของคนที่อยู่ร่วมกับเราหรือว่าบ้านชิดติดกันอันนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็ได้โดยเฉพาะก็เป็นเรื่องเก่าๆอาจจะมีการคุขึ้นมาอีกในเรื่องที่เรื่องทางหรือว่าเป็นที่ขวางทางอะไรอันนี้ให้ท่านระวังเอาไว้บ้านใกล้ชิดติดกันจะมีการรบกวนหรือว่ามีการกระทบกระเทือนกันได้ ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังเอาไว้อีกอย่างหนึ่งอย่าใจร้อน คำพูดคำจาอะไรก็ให้ท่านค่อยๆพูดค่อยๆคุย จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราไปโวยวายหรือว่าใจร้อนใส่กันอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวถึงกับขึ้นโรงขึ้นศาล กันได้เพราะฉะนั้นจะเสียเวลาเสียเปล่าๆในเรื่องของการทำมาหากินเพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราใจร้อนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่โอเคจะทำให้เรานั้นต้องเสียเวลาเสียงานเสียการไปทำ เ, เรื่องของ การที่เรียกว่าเป็นความกันเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีสิ่งไหนที่อนุโลมได้ก็ควรอนุโลมและก็ควรปรึกษาหารือกันพูดจากันดีๆอาจจะไม่มีเรื่องมีราวก็เป็นไปได้ ในช่วงของวันที่สามสิบที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุมนั้น ชาวราศีพิจิกทุกท่านจะมีความโดดเด่น <coughs> ในเรื่องของการทำมาหากินเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เสมอในช่วงของเดือน ธันวาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะดีแต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง <coughs> ในช่วงของปลายเดือนนี้ท่านอาจจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่ซื้อของเข้าบ้านเข้าช่องหรือบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะต้องซื้อของขวัญแจกลูกน้อง ถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายเขาเราก็จะต้องเสียอั่งเปาหรือว่าทำ ซื้อของขวัญแจกลูกน้องอีกมากมายในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการ ให้ให้ เรียกว่าให้ รางวัลรางวัลกันก็ขอให้ท่านนั้นจงหมั่นตั้งอกตั้งใจทำแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็จะมีผลบุญเกิดขึ้นกับตัวของท่านอีก ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกทุกท่านในช่วงของเดือนธันวาตอนปลายปลายเดือนนั้นรายจ่ายอาจจะมีเกิดขึ้นบางท่านก็กินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาท่านก็มีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นการทำมาหากินหรือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันของก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอีกเช่นเดียวกันก็จะมีความสนุกสนานกินเลี้ยงกันอันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้บางท่านนั้นอาจจะใจร้อนมีเรื่องมีราวให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของก่อนที่จะสิ้นปีเก่าเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกทุกท่านนั้นให้ท่านระวังเขาไว้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการใจร้อนการใจร้อนถือว่าไม่ดีจะทำอะไรก็จะมีผลเสียเกิดขึ้นกับตัวเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ จะเป็นการดี ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเมื่อเห็นดีเห็นงามก็ให้ท่านกดติดตามไว้เราก็จะได้มาพบกันอีกในคลิปต่อไปขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี